ห่วยมันหมายว่าหอนในบ้านนี่ ไม่ยังไงพี่
เดี๋ยวเขาตีว่ะ
ไผตีมึงไงนี่ ฮะ
เดี๋ยวเขาตี
มึงนะ มึงไปหัดเป็นนักเลงมาแต่ย่ามไหนฮะ ฮะ มึงหัดเป็นนักเลงแต่ย่ามไหนมึงก็มาสู้เขา
สู้ก็ได้
โอ้ยเนาะ
เขาตีตาพี่พ่อ
ฮะ
เขาตีตาพี่
ตีตา
แต่พี่เมื่อเหมือน
เจ็บอยู่บ่ยังนี่
เออเมื่อ
แม่งจนทุนตาเขียวมันน้ำตาจนแตก ฮะ
เมื่อเห็น
ให้สวัสดิ์นี่ก็ได้ เป็นลูกผู้ชายอยู่บ่
อยู่กับเธอ
ก็เทยพองผมให้เป็นกระเทย
พ่ออะไร
พ่อผู้ เฮ้ เฮ้
พ่อลูก
ไปไม่เรื่องยังกันเกือบโรงเรียนไปใส่ก็บ่ใส่เกือบมาโรงเรียน
เกือบเสีย
เกือบเสีย
เสียเกือบ
เกือบเสียเกือบเสีย
ไอ้บ้า ไอ้จุดตีตาย
มื่นพ่อพาไปโรงเรียนพวกไหนตีคือมาสู่เขา
ว่าสูพ่อ
ฮะไปยังเป็นสิ่งเหรอ
มาหลายคน
มันมาหลายคน
เป็น
โอ้
ต่อยเอาต่อยเอา
เกิดเป็นลูกพ่อมึงต้องใส่แม่รถจนพังเบิดบุญอ่ะ
บ่ได้
ข้าวเดียวบุนี่ บ่ตังล่างจักเทียบ่สมซื้อมาให้แต่ว่าสี่พันห้าพัน อ่ะมึงก็จะเหลือใจแล้วกูจะ เฮ้ย โอ้ย บ่มีมือไหนไม่มีปัญหามีปัญหาตลอด
แมน
โอ้ย ไปโรงเรียนก็เป็นนักเรียนของสิสบ
บ่พ่อไปเรียกบ่
คือเขาตี
ไม่พ่อ มันมั่ง มันมีหลายตีนบ่เอาไปอยู่
หลายตีน
แม่น
โอ้
พ่อสิบตีนพ่อสิบตีน
อย่าให้ไงเป็นบ้าแพงแล้ว
พ่อ พี่เครียด พี่ตีมันขึ้นพ่อ
ฮะ
พี่ตีมันขึ้น
ตีมันขึ้น
แม่
มึงไปเลย หาบ่แตกอย่ากลับมา
พ่อหลายตีนพ่อ
ฮะ
ไม่หลายตีน
ซัวคักเกิดเป็นคนมาแล้วมึงพี่ยกกระร้องไปใส่มึงก็ไม่ได้ยกมาซอยมึงเหรอ
เล่นขี้
ให้น้ำตาออกระบาดตาย
มันขี้
ซัวคัก
พ่อไม่เสียใจเลย
ฮะ
เสียใจเลย
เหลือใจกับกูปตีเขาขึ้นล่ะมึงเป็นลูกกูมึงยันแม่งยัง
ตีผู้ใด
ไปกินยุงเลียนกูบ่ได้ย่านไผแล้วกูสิบอก
แย่แล้วพ่อ
กูย่านแต่ว่ายังงานเด้อไปนำกูอยากกูโดดเรียนนั่น
ไปยังพ่อ
เฮ้ย
ไปยังเลย
อยากพยังไงเตะกูโดดเรียน หัวพองบ่
มีหลายตีนมีหลายตีนบ่
อย่าไปย่าน
ตีนบ่ มีมีคำตีนพ่อ
ไปทำแม่จะไปตีกันไปทำแม่ ซัวคัก เอฟซีล่ะจิเว้าให้ว่าเลี้ยงลูกบ่กุ้ม บี้ พ่อว่าบ่ต้องไปเอาละกลับมามันจะหัวแตกลูกเศร้าๆมันจะหัวแตกเวลากลับมากลับมา กลับมากลับมา เฮ้ยจะห้องดังแล้วบอกว่ากูเลยจะขึ้น
พ่อ พ่อ
ฮะ
พ่อไปไปแล้วพี่พ่อ
ไปใส่ ไปแก้แค้น
แม่
กูว่าไปดอกกูแล้วประทันเขา ถ้ากูลงเขาเกิดย่องบางกูตัว งั้นไปเขาสีกเนียง งั้นไปแห้งแห้งกินกระดูกศพตายนั่น
พ่อพี่สิบตีนพ่อ
เขามาหลายเขามาหลายไปเลยเหรอพี่
โอ้ยพ่อ
ฮะ
สิบเรา
ถ้าเป็นสีปุ่นอ่ะ
แม่
มันหัวมึงแตกอยู่บ่ล่ะพี่
พ่อแตกพ่อ
ฮะ ฮะ
หัวไม่เหนียว
หัวเหนียวตี
แม่
มึงรู้ล่ะแม่มเหนียวอีหลี โอ้ยขี้ไข่ข้อมันยามของมี เฮ้ย อย่าให้เหลือใจมันนะพ่อเนี่ย
เหลือใจ
ถ้าเด็กบี้ตีนะบี้บี้เตะเนี่ยเขาลงรถดูลงรถดูถ่ายถามดูเฮ้ยจ้างจ้างรถจ้างรถ จ้างรถ
เหลือใจ
เออ นี่ นี่ ก็แต่ว่าตั้งสีแล้วยังตีเขาบ่ท่านเพราะว่าเป็นสิบผุน แค่ทั้งหมดตายแล้วเขาสิบเขามาเป็นสิบบ่นี่นะ ซอกนี่ต่อยเขาบ่
พ่อไป
มืออื่นฮะ
ไป ตี
เว้ยกูว่ามันกระเทยตีกัน กำปั้นมันแน่นมึงฟาดเอาบ่เป็นบ่
แม่นี่
โอ้ยบักขี้เราเอ้ยมันกระจางจางอยู่ แต่ยี่คนมันต้องใส่น้ำหนัก ว่าตาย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 ลงแล้วมา
พ่อพ่อพ่อปัดที่สิบอก นี่
ตั้งสี่ผมจะไปสู่เขาได้
แม่
ไอ้ยกสอนหมัดก่อนก็มึงมึงสกไอ้ยกแข้งแท้
ไม่พ่อ
บอลอบนึงก็มาสู่เขา
ไม่สู้พ่อ
เฮ้ย
ไม่สู้มาหลายคนพ่อไม่ไหว
โอ้ย บักเนามึงไง กูละเงือดไหล มืออนไปหาคู่พอไปหาคู่พอได้ลูกมึงมืออน
เฮ้ย
ฮะ
พ่อพ่อ
อะไรยังไงลูกผู้ชายธรรมดาละเรื่องหนังสือต้องมีการตีกันเยอะละใครตัวนี้หนึ่งต่อสิบพุ่นพ่อตะกอนมาสิบคนห่วย ส่วนนั้นแตกคนละสามสี่เข็มแล้วกูสิบอก
พ่อ
พ่อน่ะพูดแล้วพูดแล้ว ไอซียูพุ่นสลบ ซ้ำนี่ก็ให้ลูกผู้ชาย เขามาจะคนก็มาสิบคนพุ่นตี ฮะ
พ่อเป็นคนพ่อ
อีหยังก็เป็นคน
หมา
เอ้าบอกมึงตีกับหมาสบายนี่ ว่าขวดแมวไง
พ่อ มันกัดดิพ่อ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเห็นว่าตะโดดมึงตีกับหมาบ่นี่
กัด
โอ้ยขวดแม่มึงบาดนี่ฮะ
ว่าสิบตัวพ่อ มาสิบตัวมึง
มาสิบตัว
แม่
อะไรอย่างนี้หมาลุ่มมึงบ่อย่างนี้
แม่
มึงขับจักรยานจะยังไงหมาลุ่มมึงเอา
ปล่อยปล่อยเขาสิพ่อมา
ฮะ
มามามาเตะ มันมันมากัดนี่แล้วพอไปกับเตะกันเลย
เออ
พ่อผมบอกว่าสิบคนมันก็เตะพี่ดิ
ฮะ
บี้เก็บไก่พ่อ
มันกัดด่าความบ่
แม่
โอ้ยขวดแง่มึง กูฉุน กูละวะมันมึงตีกับมูกับพวก มึงใส่อีหมอ
ไปตลาด
กูรอมึงตีกับหมูกับพวก
ตีกับหมา
กูเลยตกใจเบิด
ตีกับหมาพ่อ
ตีกับหมา
เฮ้หมาผม
เฮ็ดจังไหนบัดจะจะไปเตะกัดกับหมา
โอ้ยพ่อ
มึงอย่าได้ว่าหมากัดอยู่กันอยู่กลางทางมึงขี่รถพาเลยติ
แม่
โอ้ยสัมพ่อแค่นั้นบอกกัดหัวมึงตายแล้วแม่มึงไง
พ่อ
หมากัดกันอยู่กลางทาง
แม่
เจ้าขับรถไปโรงเรียน
แม่
เห็นหมากัดกันก็เลยโอ้ส่วนของเดือนเก้าหมาลังสี่กัน
เฮ้ย
มันหมาอยู่หน้าหน้าเงินพันล่องโหลนะบ่อันจุ่มนั่นสิบกว่าตัวน่ะ
แม่
หมาเป็นรุ่นส่วนของลังสี่กันตลกมันหาติดเสื้อเดือนเก้าเดือนสิบ
บ่
มึงอย่าได้ว่าไปขี่พาเขาข้างเสื้อกันนั่น
แม่
โอ้ยถ้ามันกูว่าแต่เสื้อกูจะขาบคอข้อแพงกูแล้ว
พ่อพี่
พอมึงจีพาเฮ็ดจังซั่น
เอาวุธ
เห็นหมาเสื้อกันจะไปขี่พาว่องหมาเสื้อกันวันนี้แม่แค่ได้บ่ตายตัวหัน
มันเจ้าไปหรอก
ไปรุ่นได้ลูกหันตัวแม่ตัวเดียวแต่ไปรุ่นบักเถิกเป็นเศร้า
เอาพ่อ
รุ่มสีอีเดียวน่ะเจ้าหีปีนเบิด
พ่อรุ่มดีเขาจะไปเก็บตายพ่อเก็บตาย
ฮะ ใครจะมึงบ่ตายตัวนั้น
เก็บตายพ่อ
ให้จำไว้ย่ำเจอหมาจะขี่ไปพาคือจังบีกำลังจะติดเชิงนี่กำลังจะเชิงเพราะเขาได้เขาเข็มมานี่ คนมาจากเอลเนี่ยมึงแค่จะเตะปากกูเลย หมาก็กันเพราะว่าการที่หมาเป็นตัวผู้หนึ่งตัวตัวเมียตัวเมียเนี่ยตัวเดียวนี่มันกำลังจิเบิ่งว่ากูเป็นเจ้าที่กูกูคนจองกูจะจองเด้อห้ามไผมายุ่งเกี่ยวมันกำลังขมากระเม็นกันกันจะว่ามันกำลังสิเล่งคนจะเซิงแล้วเจ้ามาผู้ดี ขนาดว่าจะเซิงปุ๊บบ่นี่เต้นออกจากกันบ่ได้เซิงซะมันก็เลยสูญตัวจำไว้บาดนี่ ได้ยินบ่
พ่อพ่อ
ไปฮอดนี่มึงไปขอโทษหมาเลย
พ่อเอาไปพ่อโอเค
ฮะ
โอเค
ไปขอโทษหมาเด้อสิบอกว่าหมาว่างไหนล่ะ
พ่อ หมอ ผมผมเราได้หมอเด้อ
ใช่หมอหมอพองติหมา
เอาหมอพ่อหมอเล่นมาดิ
โอ้โหมูเป็นมา
พ่อหมอ
อุ้ยแต่ว่าบีถ้ามันบีตีก็มาจังไหนกับบอสนะแล้วล่ะ
ยา เอ้ย
บีไม่จักมัด
สิ
ฮะ
สองวัด
บีสองมัดมึงว่าหมาไม่จักมัด
เดี๋ยวไว้
อ่ะมีเต็มตัวหันหมาสิบตัวบ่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 ต้องก็พันมัด ลุ่มพอมึงกูว่ามึงตายบ่ล่ะบี้
ไอ้ พ่อ
โอ้ยกูละเงิดไหล
พี่เก็บเขาโรงพยาบาล
ฮะ
เก็บเขา
มึงว่ามันขันดากเอามันกัดดากกันยังบ่มึงดู
คิว นี่
ใส่หันหลังมา โอ้ยเปลี่ยนบ่รถรถล้มมันมันบ่นี่ แม่นบ่
ลมน้ำลมน้ำ ถือกัดตึม้
โอ ยสัวแมงน่ะเกิดเป็นคนจะได้บ่ให้กัดกับหมาจนน้ำตาแตก
นี่บัว
เหลือใจบ่นี่นี่
เหลือใจ
ตีบ่ทันหมา
แม่น พ่อไม่แตกสิ นี่
เออเบี้ย
ครับ
ผู้สาว พูดสิสุผู้บน
พ่อ
ซ้ายขวาซ้ายตะแลกแตกซ้ายขวาซ้ายตะแลกแตก
พ่อ
เนี่ย
ปีพ่อ
เอาสวัสดีแฟนคลับบอกแฟนคลับเดี๋ยวให้เจะตกใจเบิด
นะครับผมเพื่อนก็ผมไม่ได้ถึกมาตีผม
คือหมาตี
ครับเสียแล้วผม
แล้วคลิปมึงจะถือมึงจะถือคนตีมันพ่อเลยจะตีมึงบัดนี่
ไอ้เดี๋ยว
ซัวแม่งนี่ไปตีกับหมากูเลยตกใจเบิด
เอาปอดาแมงว่ะ
ซัวตัวมึงตีกับหมา
อุ้ยพ่อเขาไม่สิบมัดคุณ
ฮะ
ไม่สิบมัดคุณ
สิบมัดขยะถ้าหมาน่ะสบ
เฮ้ยพ่อ
ไปเอาไปเก็บวิการบ้านมาเมื่อนี่
ไม่
มึงมีเบิดปี
มีอยู่ให้มือเลย
ทำไมต้องทำพรุ่งนี้
มันหยุดพ่อ
วันอะไร
วันเสาร์
เสาร์พอมึงตีมึงลองท่องจันทร์อังคารหรอจันทร์อังคาร
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์
อีหยังวะนี่
เสาร์
อีหยังวะนี่
พฤหัส
อาทิตย์อาทิตย์พฤหัสพอมึงสิสองรอบเรา เอาว่าไหม หนึ่งปีนั้นมีกี่เดือน
สองเดือน
โอ้ย สิบสองเดือนเดือนหนึ่งปีนั้นมีสิบสองเดือน
หนึ่งปีนั้นมีสิบวัน
สิบสองเดือน มกรา
กุมภา
อีหยังวะนี่
มีนา
อีหยังวะนี่
ธันวา
ท่านว่าพอมึงตีเมษาไปใส่เฮ้ยมึงสิเป็นคู่ของคนเขาบ่นี่
เป็นข้วย
เป็นคู่ดีกว่าบ่ เมียกับว่าอะไรดอกกูเบิ่งส่ง
ได้พ่อ
มึงเสียเงินให้แต่งเขาการศึกษาทำหางอึ้งนี่
หายหน้าพ่อขายเฮียน
กูนอนใส่บัตรนี่
ฟ้าแล้ว
นอนบัตร
พ่อเผาไงเผาไง
เฮ้ยกูถีบไปดิอยู่
พ่อเผาเผาไง
ฮะ
เก็บวัดจำเขาไง
บอกเขาวัดเผาเลย
เนี่ย
เอาน้ำไม่กูหายใจได้ตีนี่
เนี่ย
ตาย นี่ บางทีก็ตึก เหลือเงินหลายตีกับหมาพี่น้องเอ้ย